มีไส้ศึกชะตาขาดสู่การถูกปลดแบบสายฟ้าแล่บของนาเกลส์มัน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ บางครั้งเราก็ใช้คำว่าปากพาซวยก็ได้เหมือนกันนะครับผม ถ้าพูดถึงเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมของยุโรปที่โชว์ฟอร์มได้อย่างดีในฤดูกาลนี้กันเลยทีเดียวนะครับ และคนที่คุมทัพนั่นคือยูเลียนนาเกลส์มัน แต่ใช้คำว่าอดีตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นาเกลส์มันครับฤดูกาลนี้ครับคุมบาเยิร์นมิวนิกไปทั้งหมดเนี่ย37 นัดครับชนะ 27 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 3 เท่านั้นเองครับและนี่คือทีมเดียวในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ครับที่ชนะ 8 นัดรวดต้องว่าผลงานสุดโหดเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับผลงานของบาเยิร์นมิวนิกภายใต้การนำทัพของนาเกลส์มันนะครับคือการชนะอินเตอร์ 2-0 ชนะบาร์ซ่า 2-0 ชนะวิตอเรียเพเซน 5-0 ครับแล้วก็พอวนกลับมาครับบุกไปชนะวิตอเรียเพเซน 4-2 และ 2 ประตูที่เสียนั่นแหละคือ 2 ประตูที่บาเยิร์นมิวนิกนั้นเสียในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าอย่างโหดเลยทีเดียวนะครับผลงานในแชมเปี้ยนส์ลีกดูดีและก็มีทรงครับเดเบโพคาวนั้นก็ชนะวิกตอเรียโคลนไป 5-0 ชนะเอาบวก 5-2 ชนะมา 0-5 4-0 ครับเดบักซูเปอร์คัพเนี่ยก็ชนะอาร์เบไลซิกไป 5-3 เรียกได้ว่าผลงานของเสือใต้นั้นโดดเด่นเป็นอย่างมากครับแม้ว่าผลงานในบุนเดสลีกาเนี่ยอาจจะช่วงหลังๆอาจจะ drop ลงไปบ้างครับการแพ้กลัดบักไป 3-2 ในช่วงกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็มาชนะ 3 เกมติดแหละชนะยูนิโอนเบอร์ลินไป 3-0 ชนะสตุตการ์ดไป 2-1 ชนะเอาบวก 5-3 แต่ว่าเกมล่าสุดครับ แพ้ต่อไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไป 2-1 และการแพ้ต่อเลเวอร์ครับทำให้มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นและการสัมภาษณ์ที่ไม่ควรทำและก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขานั้นถูกปลดก็เป็นไปได้ครับนาเกลส์มันบอกว่ามีไส้ศึกครับเขาฉุนขาดมากหลังเกมที่แพ้ต่อไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไป 2-1 ครับ นาเกลส์มันเนี่ยที่บอกว่ามันรบกวนจิตใจผมมากนะคนที่ทำแบบนี้กำลังทำร้ายวงการฟุตบอลผมไม่เห็นแรงจูงใจจากการทำแบบนี้เลยนอกจากการอำนวยความสะดวกในการทำงานให้กับทีมคู่แข่งพวกตัวตุ่นมากมายไม่สามารถกำจัดมันได้มีหนำซ้ำเนี่ยยังจับตัวพวกมันยากผมพยายามค้นหานะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรสำหรับผมเนี่ยการมองกระจกในกลางคืนเป็นสิ่งที่สำคัญเสมอผมหวังว่าคนคนนี้จะไม่สามารถส่องกระจกได้นะเพราะว่ามันดูไม่ยุติธรรมคือง่ายๆครับคือเลวนั่นแหละครับผมย้อนกลับไปครับก่อนเกมนัดนี้ก็ที่เกิดขึ้นนะครับผมนาเกลส์มันเนี่ยได้สัมภาษณ์พร้อมออกมายอมรับว่าข้อมูลแผนการเล่นของบาเยิร์นมิวนิกรั่วไหลจริงๆและให้สัมภาษณ์ก่อนเกมอย่างมีรสชาติแบบถึงพริกถึงขิงมากๆครับแล้วก็พฤติกรรมนั้นก็เกลี้ยกล่อมสุดๆเลยทีเดียวครับผมก็เรียกว่านาเกลส์มันนั้นก็เหมือนไปรู้อะไรมาเลยครับว่าในทีมนั้น อาจจะเสียห้องแต่งตัวไปแล้วหรือเปล่าหรือมีคนไม่ support เขาและเขาเนี่ยก็อาจจะต้องเสียงานที่บาเยิร์นมิวนิกไปและท้ายที่สุดนะครับเมื่อช่วงของเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมาประมาณตี 4ของประเทศไทยนะ นาเกลส์มันถูกปลดนะฮะแล้วก็เป็นโทมัสทูเคิลนั้นมาคุมทัพแทนครับแน่นอนแหละครับว่าพอนาเกลส์มันถูกปลดแบบนี้คนก็ตั้งคำถามนะครับว่าที่ต่อไปของนาเกลส์มันล่ะจะไปไหนครับ ยูเลียน นาเกลส์มันครับเป็นกุนซือวัยหนุ่มครับเกิด 23 กรกฎาคมในปี 1987 ตอนนี้คืออายุ 35 ปีเท่านั้นครับถ้าพูดถึงเรื่องของการเป็นนักเตะนี่คือนักเตะที่ฝีเท้าไม่ได้ดีอะไรเลยครับคือแกมีอาการบาดเจ็บไงคือเล่นกับ 1860 มิวนิกแล้วก็แขวนสตั๊ดกับเอาบวกตั้งแต่ปี 2008 ครับแต่ว่าผลงานในการเป็นโค้ชของนาเกลส์มันถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับผมคุมฮอฟเฟนไฮม์คุมไลป์ซิกและก็คุมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับคุมไลป์ซิกเนี่ยเป็นรองแชมป์เดเบโพคาวครับเมื่อปี 2021 ครับแต่ว่าพอมาคุม บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็สามารถคว้าแชมป์ลีกได้1สมัยแล้วก็คว้าแชมป์เดเบลซูเปอร์คัพได้2สมัยนั่นเองครับคือเป็นกุนซือหนุ่มที่ถูกวางเอาไว้ว่าน่าจะเป็นกุนซือตัวท็อปของโลกแต่สุดท้ายครับก็ต้องลาจากกับบาเยิร์นมิวนิกไปเป็นที่เรียบร้อยครับทีนี้ครับมารู้จักกับนาเกลส์มันกันนิดหนึ่งแล้วกันนะผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะพอเคยได้ยินชื่อนี้มาบ้างแล้วนะครับ2006ครับนาเกลส์มันเนี่ยเติบโตในฐานะนักเตะเยาวชนของ 1860 มิวนิกครับก่อนจะย้ายไปสังกัดเอาบวกในปี 2007-2008 แล้วก็ชื่อเสียงตอนเป็นเด็กเนี่ยถือว่าไม่มีอะไรที่น่าจดจำสักเท่าไหร่นะครับต้องแขวนสตั๊ดตั้งแต่วัย 19 ปีเพราะมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าแบบรุนแรงมากๆครับ ตอนนั้นเนี่ยนาเกลส์มันได้หายไปจากสารระบบของฟุตบอลเป็นที่เรียบร้อยครับคือคนก็งงว่าเด็กคนนี้หายไปไหนครับ ในความโชคร้ายตอนนั้นครับยังมีความเป็นโชคดีอยู่นะครับที่เขาเนี่ยรักฟุตบอลและก็มีทัศนคติด้านบวกกับฟุตบอลเป็นอย่างมากครับเขาคนนั้นผันตัวไปเรียนสายบริหารครับแล้วก็ต่อยอดไปเรียนด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาจนสำเร็จแล้วก็ไปสอบ license โค้ชครับเพราะว่าเขาเนี่ยถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นนักบอลแต่ก็อยากเป็นโค้ชนะครับ นาเกลส์มันนะครับในวัย 20 ปีครับเขารับบทบาทเป็นผู้ช่วยโค้ชของโทมัสทูเคิลนะฮะย้ำนะว่า โทมัสทูเคิลเนี่ยเคยมียูเลียน นาเกลส์มันเป็นผู้ช่วยครับตอนนั้นทูเคิลวัย 34 ปีครับรับบทเฮดโค้ชของเอาบวกในชุดสำรองครับตอนนั้นครับนาเกลส์มันเนี่ยได้วิชาจากทูเคิลเยอะมากๆแท็กติกมากมายกลยุทธ์ฟุตบอลมากมายครับจิตวิทยามากมายเขาได้เรียนรู้มาจากโทมัสทูเคิลซึ่งนาเกลส์มันนั้นก็รู้สึกว่ามีทูเคิลเป็นไอดอลอยู่เหมือนกันนะครับ จากนั้นมาครับ 2013 ถึง 2014 ครับนาเกลส์มันในวัย 26 ปีได้รับโอกาสคุมทัพฮอฟเฟนไฮม์ในชุด U19 นะครับและก็สามารถทำทีมฮอฟเฟนไฮม์ U19 นั้นคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จในตอนนั้นนะครับผมแม้ว่าจะเป็นการคุมทัพในรุ่นเล็กแต่ศักยภาพของเขานั้นโอ้โหถือว่าถูกพูดถึงเป็นอย่างมากครับบาเยิร์นมิวนิกเองเนี่ยก็ต้องการดึงเขามาคุมทัพทีมเยาวชนเหมือนกันแต่นาเกลส์มันมองว่าเร็วเกินไปและเขายังอยากคุมฮอฟเฟนไฮม์ณเวลานั้นอยู่ครับ ผลงานในการคุมทัพเยาวชนของฮอฟเฟนไฮม์ครับก็ไปถูกใจบอร์ดบริหารเป็นอย่างมากครับและก็วางตัวยูเลียน นาเกลส์มันคนนี้เป็นทายาทผู้จัดการทีมชุดใหญ่ในอนาคตแต่ว่าถัดมาแค่ปีเดียวครับฮูฟสตีเวนกุนซือของฮอฟเฟนไฮม์นั้นประกาศอำลาสโมสรไปอย่างกระทันหันด้วยเรื่องของปัญหาสุขภาพและในตอนนั้นครับฮอฟเฟนไฮม์มองหาใครไม่เจอก็เลยให้นาเกลส์มันคนนี้มาเป็นโค้ชจริงๆเขาก็ไม่ได้อยากรับนะเพราะรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปอายุเขาก็ยังน้อยครับด้วยวัย 28 ปีครับไร้ประสบการณ์สุดๆนะครับนาเกลส์มันเป็นแค่กุนซือขัดตราทัพครับเหลือเกมอีก 14 นัดครับ งานหินของนาเกลสมันต้องทำให้ได้ครับคือทำให้ทีมนั้นรอดตกชั้นอายุเพียงแค่28 ปีเท่านั้นอายุเนี่ยน้อยกว่านักเตะหลายคนในทีมซะด้วยซ้ำนักเตะจะฟังหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แต่ท้ายที่สุดครับเขาทำภารกิจสำเร็จนะครับผมชนะ7นัดแล้วก็จบฤดูกาลด้วยอันดับ15ของตารางแล้วก็ในฤดูกาลต่อมาครับเขาพาออฟเฟนไฮม์ทีมนี้จบที่4ครับคว้าตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาได้สำเร็จนะครับและถูกพูดถึงเป็นอย่างมากว่าเฮ้ยกุนซือหนุ่มคนนี้คือใครครับจากนั้นครับกราฟเขาก็ขึ้นไปสุดๆเลยทีเดียวนะครับผมผลงานโหดแบบนี้ครับอาร์เบไลป์ซิกยื่นสัญญาให้กับเขาครับและเขาก็กลายเป็นกุนซือของอาร์เบไลป์ซิกในวัย31 ปีครับและก็ไม่ทำให้ไลป์ซิกนั้นผิดหวังทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแม้ว่าจะแพ้เปแอสเชไปอย่างน่าเสียดายแต่ผลงานทั้งหมดของนาเกลสมันนั้นก็ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากและพอจบฤดูกาลปุ๊บ แน่นอนเลยครับว่าสัญญาพอใกล้หมดไป สัญญาของเขาในตอนนี้ครับเหลือกับไลป์ซิกถึงปี 2023 แต่ว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับยอมฉีกสัญญาครับจ่ายเงินถึง30ล้านยูโรในการดึงนาเกลสมันคนนี้ไปแทนที่ของฮันซี่ฟลิกที่ไปคุมทีมชาติเยอรมันนะครับแล้วก็มาเริ่มคุมทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก็ถือว่าผลงานดีนะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยเดียวนะครับผมสำหรับผลงานของยูเลียน นาเกลสมันนะครับในการคุมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับเริ่มคุมคืน1กรกฎาคมในปี 2021 ครับ84 นัดชนะ 60 เสมอ 14 แล้วก็แพ้ไป 10 เท่านั้นครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือ 71.4% กันเลยทีเดียวครับถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะครับที่ ต้องแยกทางกันแบบนี้ทั้งที่สัญญาเนี่ยก็ยังเหลือกันอีกยาวๆแต่อย่างว่าเลยครับว่าบางครั้ง เรื่องที่นอกเหนือจากผลงานเนี่ยก็คือเรื่องของ วาจาเรื่องของทัศนคติแล้วก็เรื่องของการเก็บอารมณ์ไว้ไม่อยู่เหมือนกันครับคือบอร์ดบริหารของไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่นาเกลสมันทำนั้นมันไม่ควรเป็นอย่างยิ่งเหมือนกันนะครับคือเหมือนก็ไปตีโพยตีพายอะไรแบบนี้บอร์ดบริหารก็น่าจะไม่โอเคครับและทีนี้ครับ เขาเนี่ยกลายเป็นกุนซือว่างงานและแน่นอนเลยครับว่ามีหลากหลายทีมที่กำลังต้องการกุนซือท็อตแนมฮอสเปอร์ครับอันนี้คือกำลังต้องการหากุนซือเลยครับผมก่อนหน้านี้มีข่าวกับโพเชติโนมีข่าวกับลุยส์เอนริเก้มีข่าวกับทูเคิลแต่เมื่อทูเคิล here we go ไปที่บาเยิร์นแล้วนาเกลสมันน่าจะกลายเป็นกุนซือเก้าอี้ดนตรีครับและถ้าแกรมพอตเตอร์ผลงานยังไม่ดีแบบนี้ผมว่ายูเลียนนาเกลสมันก็อาจจะเข้ามาคุมได้เหมือนกันคิดเห็นอย่างไรครับอยากได้นาเกลสมันไหมพอได้ลองฟังแบบนี้แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมเพราะนี่ถือว่าเป็นกุนซือที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นครับแผนของเขาเนี่ยที่เด็ดๆก็คือ 4-2-3-1 คิดเห็นอย่างไรกับกุนซือคนนี้ในวัย 35 ปีคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch ก็แล้วกันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ